Melon Playground ตอน ไปเที่ยวกันไหม นี่เพื่อนนายไปเที่ยวกันไหมอ่ะ อยากไปอยากไปแต่ไปที่ไหนดีอ่ะฉันไม่รู้แต่ไปขี่เฮลิคอปเตอร์เต้นกันเอ้ยไม่ใช่ เล่น เคไปกัน ดื้อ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 นี่ไงเฮลิคอปเตอร์ของฉัน เราไปกันเลย เย้ มาเราขึ้นมาแล้ว ไปกันเลย สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง ตื้อ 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 ขับดีๆนะเพื่อนเดี๋ยวเราตุย ไว้ใจไว้ใจฉันเลย เราจะไปขึ้นที่สูงกัน no ข้างบนนี้สวยมากเลยอ่ะ เราจะบินวนไปวนมาแล้วครับ สนุกจังเลย สนุกจังเลยอ่ะ สนุกจังเลยอ่ะ โอ้ my god สนุกจังเลยพวกโอ้ยจะพุดจะชุด ไปเลย ไป เพื่อจะชุด ไปลงจอดไปไปไป เพื่อนลงจอดกัน โอเค โอ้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  โอ้ชักกระตุกชักกระตุก เพื่อนได้ขับเป็นไหมเนี่ย เป็นถึงแม้ฉันจะไม่มีใบขับขี่ไอ้บ้า ไอ้บ้า โอ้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  โอ้ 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 แขนหัก โอ้ my god ไปไปไป โอ้ shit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  เพื่อน ฉันจะบอกอะไรนาย เครื่องเบรกมันพัง อ้าว อ้าวเหรอ เบรกแล้ว เออ เพื่อน นายอยู่ไหนอะ อืม เพื่อน เพื่อน เอานายรอด ไอ้ป้านไอ้แอปเปิ้ล <laughs> ที่ต้องมาตายเพราะเพื่อนเลยนะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ไอ้เครื่อง เป็นเพราะฉันเลยฉันไม่มีใบขับขี่